แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นหกรองเจ็ดครับผม ตัวเน้นหกสามกับหกเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ดเน้นหกสามกับหกเจ็ด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสาม ครับผมมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหกครับผม เด่นหกรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ดครับผม ก็ขอแนะนำสินค้านิดนึงนะครับผม วันนี้อาจารย์เย่ก็มีไบโอ ไบโอไฟเบอร์นะครับผมรสสับปะรดน้ำผึ้งมะนาวมาแนะนำครับผม ไบโอไฟเบอร์ตัวนี้นะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่อ้วนลงพุงครับผมไขมันสะสมนะครับผมคนที่น้ำหนักตัวลดยากครับผมกินจุกินดึกนะครับผมคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายครับผมอันนี้ช่วยได้ดีเลยครับผม คนที่อาหารย่อยยากนะครับผมไม่ชอบทานผลไม้ครับคนที่ขับถ่ายยาก สามถึงสี่ วันต่อครั้งนะครับผมคนที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะครับผมละลายในน้ำร้อนแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยครับผม ก็รับประทานก่อนนอนทุกวันนะครับผมตื่นเช้ามาก็จะเข้าห้องน้ำโล่งสบายครับผม หากท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนครับผม มาว่ากันต่อนะครับผม เด่นหกรองเจ็ดนะครับผมเด่นหกรองเจ็ดเด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้เจ็ดหกสามครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม เก้าเจ็ดหกครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาเจ็ดหกสามครับผมสามตัวเด่นนะครับ แล้วก็เก้าเจ็ดหกครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับผมเด่นหกรองเจ็ดนะครับผมเด่นสามตัวเจ็ดหกสามกับรองสามตัวเก้าเจ็ดหกครับผมเราก็จะตัดสองตัวเด่นได้หกสามครับผม หกเจ็ดนะครับ แล้วก็หกเก้าครับผม ส่วนสองตัวรองวันนี้ก็จะได้เจ็ดสามครับผม เจ็ดสามกับเจ็ดเก้านะครับผมตัวกันวันนี้ไม่มีครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ได้เด่นหกรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวเจ็ดหกสามรองสามตัวเก้าเจ็ดหกครับผม เด่นหกรองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวเจ็ดหกสามรองสามตัวเก้าเจ็ดหกครับผม เด่นสองตัวครับผมหกสามหกเจ็ดหกเก้ารองสองตัวเจ็ดสามเจ็ดเก้าตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับหกสามหกเจ็ดหกเก้ารองสองตัวเจ็ดสามเจ็ดเก้าตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหกรองเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นหกรองเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกสามครับผม หกสามกับหกเจ็ดนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกสามกับหกเจ็ดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ